สงครามบัลลังก์สวรรค์ตอนที่ยี่สิบสองถึงตอนที่ยี่สิบสาม ก่อนที่ไปรับชมกันนะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้มากเลย ก่อนอื่นผมก็ต้องขออภัยนะครับถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดไปตรงไหนนะครับหรือชื่อตัวละครผิดไปนะครับก็ต้องขออภัยที่นี้ด้วยงั้นถ้าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะ เจ้ามู่น่ะมันเป็นยังไงบ้างเหรอ ฮึน่าปลื้มใจจริงๆลูกข้าขยันถึงเพียงนี้เลยหรือ ไม่ใช่ ช่างปรับตัวเก่งจริงลูกข้าฉลาดยิ่งนัก ฮะมีอะไรเหรอ ไงหลับฝันดีหรือเปล่า ถ้าทางเจ้าจะจำตำราได้หมดแล้วสินะ เออท่านอาจารย์เอาแต่ท่องตำรามันน่าเบื่อจะตายอ่ะ ข้าน่ะชอบเรียนปฏิบัติมากกว่า เฮ้อช่างมั่นใจตัวเองเสียจริงเลยนะ ข้าให้เจ้าเรียนเวทมนต์ระดับหนึ่งเจ้าก็ว่ายากข้าให้เจ้าสิบห้านาทีในการเรียนเวทมนต์ระดับพื้นฐาน ว่าไงล่ะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่นไกลกลับมานั่งท่องตำราเหมือนเดิม ระดับเบื้องต้นเหรอแบบนี้หรือเปล่า เวทมนต์ลมหนาวนี่งั้นหรือไม่ใช่นั่นมันเวทมนต์ระดับหนึ่งนี่ ฮ่าฮ่าข้าลองปรับเวทมนต์ลมหนาวน่ะพอลองแล้วใช้ตาประทับก็น้อยแถมยังมีเวลาล่าที่สั้นกว่าแต่พลังก็น้อยลงไปตามด้วย ตอนจะใช้จริงก็น่าจะมีประโยชน์นะเพราะมันใช้ได้หลายรูปแบบน่ะ เป็นไงครับพอจะสอบผ่านบ้างไหมอาจารย์ถ้าเจ้าสามารถดัดแปลงพลังเวทได้ก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติที่ดีเจ้าสอบผ่านแล้วล่ะ แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งดีใจไปเจ้าเพิ่งก้าวเข้าสู่การเรียนเวทวิญญาณคนที่อัจฉริยะกว่าเจ้าน่ะก็ยังมีไม่น้อยเลยล่ะ อย่างพี่สาวของท่านแม่ข้าใช่ไหมล่ะใช่อย่างพี่สาวของข้า รู้ได้ไงน่ะ พวกท่านน่ะถ้าจะคุยลับหลังกันก็ไปคุยไกลๆหน่อยดีนะ พี่จิ้ง มู่เฉินคือว่าพวกพ่อ พวกท่านยังมีอะไรที่ไม่บอกข้าอีกงั้นหรือรีบๆบอกมาซะ เจ้าพี่เขยเรื่องในบ้านข้าไม่อาจจะยุ่งได้นะข้าขอตัวก่อนละบาย เออไม่นะอย่าทำแบบนี้สิ เอาล่ะทีนี้ท่านจะเริ่มอธิบายให้ข้าได้หรือยังเมื่อมีอันตรายทำไมถึงมีบางอย่างมาช่วยข้า ทำไม ลูกข้ากลายเป็นปีศาจตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ฉากความรุนแรง ใช่ เจ้าน่ะมีพลังตั้งแต่แรกเกิด แล้วทำไมข้าไม่เคยรู้เลยล่ะ เพราะแม่เจ้า เมื่อเจ้าเกิดได้ไม่นาน แม่ของเจ้าก็ได้ผนึกพลังของเจ้าเอาไว้ มู่เฉินแม่ขอโทษนะลูก ถ้าเจ้าจะโกรธก็โกรธแม่เถอะ ทำไมนางมีสิทธิ์อะไร อย่าว่าแม่นะ เจ้าเองก็น่าจะรู้สึกได้นะว่าพลังของเจ้าน่ะมันไม่ธรรมดา ขั้นฟ้า ขั้นดิน ขั้นธรรมดา ผู้ไร้พลัง ถ้าไม่มีผนึกนั่น จะมีอะไรเกิดกับเจ้าบ้างก็ไม่รู้ เจ้าอาจจะไม่รอดมาถึงทุกวันนี้ก็ได้ พ่อก็เป็นถึงเซียน แสดงว่าแม่ก็ต้องแข็งแกร่งแน่นอน พวกเขาทั้งสองยังกลัวขนาดนี้เลยหรือศัตรูของพวกเราเป็นใครกันแน่น่ะ แม่เจ้าใช้เลือดเพื่อผนึกพลัง เพื่อจะหลีกหนีปัญหาและให้เจ้าโตขึ้นได้มาอย่างปลอดภัย ถึงพลังนี่จะไม่ได้ช่วยในการฝึก แต่มันก็ใช้ทำลายชีวิตคนได้ เจ้าคงได้ยินเรื่องจักรพรรดิเยียนและผู้ก่อตั้งวูใช่ไหม ถึงท่านทั้งสองจะเก่งกล้ากว่าใครในใต้หล้า แต่มันก็ไม่ใช่ทุกอย่างเสมอไป คนที่แข็งแกร่งจริงๆ ต้องมีสติและการตัดสินใจที่ดี พ่อกับแม่ต่างก็เชื่ออย่างนั้น เจ้าน่ะต้องเป็นคนแบบนั้นได้แน่ ข้าบอกเจ้าได้แค่นี้แหละ แค่นี้เองหรือ ความลับนอกจากนี้ไว้เจ้าแข็งแกร่งเมื่อไหร่ ก็ไปค้นหาด้วยตัวเองซะ แล้วเมื่อไหร่ล่ะ แม่เขาทิ้งกุญแจไว้ให้เจ้าแล้ว เมื่อใดที่เจ้าได้ฝึกวิชาหอคอยสวรรค์ทลายพิภพถึงขั้นสูงสุด ผนึกนั่นก็จะคลายออก สิ่งที่เจ้าต้องจำก็คือ แม่เจ้าได้เสียสละแทบทุกอย่างเพื่อปกป้องเจ้าไว้ หากเจ้ายังไม่มีพลังพอ เจ้าไม่คิดต้องจะเอามันออกเลย แม่ ไอ้พวกตระกูลหลิวมันมาหยามเราครั้งแล้วครั้งเล่า วันนี้พวกเราตระกูลมู่จะทำให้มันไม่เหลือรอดเลย ใช่ ฆ่ามัน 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 ออกเดินทางได้ เป้าหมายคือหุบเขายมโลก สามชั่วโมงต่อมา ณ หุบเขายมโลก เร็วเข้า นายน้อย ข้าไม่ไหวแล้วครับ หากเป็นแบบนี้พวกเราคงหนีแมลงพวกนี้ไม่พ้นแน่ ข้าจะหาหนทางล่อมันไปทางอื่นเอง เจ้าอาวาสวัดประจำตระกูลมู่ ต้วนหวย ไม่ได้นะ ข้าไม่ยอมให้ลุงต้วนมาเป็นอันตรายเพราะข้าหรอก นายน้อย ในตอนที่เราแยกหนีกับท่านพ่อท่าน ท่านฝากให้ข้าปกป้องนายท่าน มันเป็นหน้าที่ของข้า เจ้าต้วน ข้าฝากมู่เฉินด้วยนะ ไม่เป็นไร มันต้องมีทางออกสิ นายน้อย ข้างหน้ามีแม่น้ำ เยี่ยมเลย แมลงกลัวน้ำ พวกเราโดดลงน้ำ พวกมันไปแล้ว โชคดีเป็นบ้าเลย พวกเรารอดแล้วเย้ พวกเราค่อนข้างโชคดีเลยนะนายน้อย เดี๋ยวก่อน มันไปเพราะถูกไล่ต่างหากล่ะ หรือว่าจะมีคนลอบโจมตีเรา เดี๋ยวข้าไปดูให้เอง นายน้อยมันอันตรายนะ ข้าต้องรู้ให้ได้ว่าเจ้าคนที่ใช้ขุยนั่นมันบังคับแมลงมาโจมตีพวกเรามันเป็นใครกัน ที่นี่น่าจะเป็นรังแมลงกลืนวิญญาณนะท่าน นายน้อย ถ้าเข้าไปใกล้มากกว่านี้มันจะอันตรายนะครับ ตรงนั้น ลุงต้วนข้าสงสัยว่าจะมีคนบังคับแมลงมาโจมตีเรา เราต้องสืบให้รู้ว่าใช่คนของตระกูลหลิวหรือไม่ หรือว่าเป็นพวกอื่นที่กำลังหารังของนกกระจอกนพเก้าวีจีอยู่ นายน้อยก็มีเหตุผลข้ารู้ว่าต้องทำยังไง ข้าจะใช้ตัวข้าเป็นเหยื่อล่อ ล่อเจ้าพวกแมลงเอง เรื่องเล็กแค่นี้จะมาเสียสละตัวเองเพื่อ พวกท่านทำตามที่ข้าบอกละกัน อาฮะ ใช้พวกสัตว์ล่อแมลง นายน้อยช่างฉลาดยิ่งนักสมแล้วเป็นลูกหัวหน้าตระกูล นี่มันก็เยอะเกินไปนะ ถึงกับต้องจัดหนักกันเลยหรือ ดีละ ต่อไปตาข้าบ้าง ขอข้าดูหน่อยเถอะว่าเจ้าเป็นใครกันแน่ เดี๋ยวนะ ทำไมมันแปลกๆ ศพนี่ แล้วเสียงขลุ่ยมันมาจากไหนกันล่ะ อ๋อ คงเป็นเสียงจากลมที่ไหลผ่านขลุ่ยแน่ เขาเขียนอะไรไว้ด้วยล่ะ ข้ามีชื่อว่าเทียนฉิง ข้ามาจากเผ่าแมลงวิญญาณ ข้าได้ท่องเที่ยวไปทั่ว ก่อนจะมีลูก และนกกระจอกนพเก้าเวจีได้ไล่ล่า เพราะความโลภของข้า ข้าจึงได้ไปเอามันมา แต่ใครจะรู้ว่าการที่ไปเอามันมานั้นกลับ เผ่าแมลงวิญญาณจำได้อยู่ว่าในตอนเส้นทางของแห่งจิตวิญญาณน่ะ ในโลกแห่งนี้มีชนเผ่าอยู่มากมาย มีเผ่าหนึ่งถูกเรียกว่าเผ่าแมลงวิญญาณ พวกเขามีความสามารถในการควบคุมแมลง โลกนี้น่ะกว้างมากเลยนะ ข้าอยากจะแข็งแกร่งให้มากกว่านี้ และจะได้ออกไปช่องโลก หลัวหลี่ ไม่คิดว่าข้าจะได้พบกับเผ่าแมลงวิญญาณในที่แห่งนี้ นี่คงจะเป็นขุยที่ใช้ในการควบคุมแมลงสินะ เออ ข้าไม่ตั้งใจนะ นี่อะไรวะ โห หอมจัง เวทวิญญาณ ลูกไฟ ชิบหายละ ยังมีแมลงอยู่ในรังอีกเหรอ ดีนะที่ก่อนหน้านี้น่ะ ปรับเปลี่ยนเวทมนต์วิญญาณกับอาจารย์หวิน ใครน่ะ คนของตระกูลข้าถูกแมลงพวกนี้โจมตี ข้าจึงตามเสียงขลุ่ยมาที่นี่ แต่ดูว่าเจ้าจะไวกว่าข้านะ เอาของที่เจ้าได้มาให้ข้าซะดีๆ แล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้า ตระกูลหลิวดูจะตกต่ำไปนะ ถึงกับต้องให้คุณชายใหญ่มาเป็นโจรน่ะ ที่นี่ไม่ใช่ที่โรงเรียน ไม่มีใครมาช่วยเจ้าได้หรอกนะ ในเมื่อเจ้าลนหาที่ตายนัก งั้นก็ตายไปซะ ตาอเวจีมรณะ เขาก็อยู่ในขั้นกงล้อวิญญาณงั้นหรือ เขาซ่อนพลังที่แท้จริงมาตลอดเลยเหรอเนี่ย การไหลขั้นปลายเหรอเนี่ย เจ้าก็พัฒนาได้เร็วมากเลยนะ โม่เฉินเจ้าช่างเป็นก้างขวางคอของตระกูลข้าจริงๆ แต่ก็นะ เสียใจด้วยนกกระจอกนพเก้าเวจีต้องเป็นของตระกูลข้า พวกเจ้าน่ะจะต้องเป็นผีเฝ้าที่นี่แล้วล่ะ ฮะ อย่าคิดว่าเจ้าจะทำได้ง่ายๆล่ะ เวทวิญญาณน้ำแข็งสำแดงเลด เจ้าชีวิตข้าน่ะ ก็ฆ่าข้าให้ได้ก่อนละกัน เชื่ออย่างกับของเล่นเด็กนะ วิหกเพลิงโลกัน <coughs> ดูท่าจะเสมอกันนะ คุณชายหลิว แต่กำลังเสริมของข้าก็มาแล้ว ท่านคงฆ่าข้าไม่ได้แล้วล่ะ นายน้อย คุณชายใหญ่ท่านไม่เป็นไรใช่ไหม เราจะเอายังไงดี ฮะ เรารีบไปรังนกกระจอกนพเก้าเวจีดีกว่า คราวนี้ข้าจะปล่อยมันไปก่อน พวกเราถอย รุ่นพี่ไปดีมาดีนะ คราวหน้าก็พยายามเข้าหน่อยละกัน นายท่านหมอกพวกนี้มีพิษนะครับ พวกเราบางคนเริ่มจะไม่ไหวแล้ว หมอกนี่มีรัศมีราวร้อยลี้ คงต้องอ้อมไปแหละ เราคงต้องตามหลังตระกูลหลิวไปก่อน ไม่ต้องอ้อมไปหรอกท่านพ่อ หมอกแค่นี้น่ะ นายน้อย นายน้อย ข้ามีทางแก้น่ะ เอาละครับ ก็จบกันแล้วสำหรับสงครามบัลลังก์สวรรค์นะครับ ก็เป็นกันบ้างครับ สนุกกันบ้างหรือเปล่า สำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยใดนะครับ สามารถสอบถามใต้คอมเมนต์เลย ผมพยายามจะตอบทุกคอมเมนต์นะครับ และก็ถ้าผมพูดชื่อตัวละครตัวไหนผิดพลาดประการใดนะครับ ผมก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ หรือเสียงตรงไหนไม่ชัดเจนต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันเมื่อคลิปลง